ครับผมตามต่อกันด้วยครึ่งหลังนะครับ ว่าแมนยูจะ ตีไข่แตกทีมผมได้หรือเปล่าครับแบ็คทีมผมทีม back two ต่อกันเลย เล่นเกมไปฟังเพลงไปชิวๆนะครับ อย่าไปเครียดมาก เราเพิ่งลงแมตช์แรกไม่เป็นไร รายการแรกของทีมผมด้วยนะครับเนี่ย เราอย่าไปซีเครียด ส่องไกลแม่งเลย เรียบร้อยครับ โอ้โห นอนแถลกไปกับพื้นเลย โอ้โหว่ายน้ำด้วย โอ้โห ยอดจริงๆ แมนยูไม่เหลืออะไรให้ดูแล้วตอนนี้ ลากยาวไปซัดไกล โอ้โห ไม่มีเหลือครับ อ้าวชิชาริโต้เข้าครับ มาต้าออกครับ เอาแล้วครับ จับตัวลุกมาแล้ว ของเขาดีจริงเปล่าลองดูฮะ ยอดจริงๆดูคลิปไปก็ฟังเพลงไปสบายๆไม่ต้องเครียด นี่ก็ครึ่งหลังเราก็นำอยู่ 4-0 ลองส่องไกลดูสักช็อตนะ โอ้โห สองไม่มี ดักบอลไว้ได้ ลองส่องไกลดูสักดอกนะ โอ้โห เซฟไม่ได้อีก โอ้โห ผมสไลด์เขาลูกนี้ โดนไปหนึ่งเหลืองครับผม ไม่น่าเลย ครับดอกนี้แหละ นี่ครับ บอลเรานำแล้วทำอะไรก็ได้ โอ้โห ซ้ายดีมากครับ ซ้ายมาดีเหลือเกิน ไม่รออะไรละหวดเลย นิดเดียวเอง ดูภาพช้า น่าเสียดาย ตัดเกมเลยครับ บอลเราเป็นต่อฮะ ตัดแม่งกระจุยกระจายฮะเก็บแต้มก่อน ลูนี่เจ็บถึงกับต้องออกเลยฮะ โดนเสียบไปหนึ่งดอก ผมโดนฟรีคิก โยนยาวไป จบ โอ้จบ เอา มงดิ โอ้โห ไม่ได้ จบการแข่งขันครับผม ก็ชนะไปหน่อๆแบบ สบายๆนะ ตามสกอร์ที่เห็น ขอบคุณครับ